เป็นแต่ยากหลายเพราะว่า
รักนำเสมอดังปวงประชาเอาใจเด้อเอาใจมาห้องหับอันมีพระนาเจ้าเก้าเสียงมาเชิญพระพรรษา บุญบารมีเด่นรง ด้วยราชแสนชื่นชมถวายบังคมบรมราชชนนี เปรียบดังดุษฎีแม่ไทยพระโอรสได้เสมอ
ว่าไล่ ละเอียดเล็กน้อย นะครับเป็นรูปพญานาคคือกันนะครับส่วนมากก็จะเน้นเรื่องของพญานาค แล้วก็พญาครุฑ ต้นเทียนแต่ละต้นนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น หนึ่งในสัตว์ทางด้านพุทธศาสนาของเรานะครับพญานาคกับพญาครุฑนะครับเนาะ
มีคนเขามาซอยกอง ไทยโคโล มาสู่ มาสู่ศัตรู พ่อแม่ไอ้อ้างยาลัย ฉันมาลำมือนี้วิญญาณพ่อก็คงสถิตอยู่ทั้งวิญญาณคุณปู่ขบวนพระตามของเมืองอุบล ลูกสาธุเด้อจงมาช่วยดันดน ใจแบนทุกคนสร้าง
อำเภอสามชุนอุดมสมบูรณ์ ลำน้ำ มูล
<laughs>
ลาม
And waves in the back of the float demonstrate about self-gratification of Prince Siddhartha for seeking out of making out the end of suffering.
ค่ะและตามมาด้วยนะคะต้นเทียนพรรษาประเภทแกะสลักขนาดเล็กจากอำเภอนาตาลค่ะ
The next candle procession is a symbolic flower of Ubon Ratchathani. Father Truck tell us about the birth and the enlightenment of the Lord Buddha, which decorated with the Thai pattern.